หนึ่งนาทีให้กับเราครับตัดสินใจว่าเราจะเอาหรือเปล่าสำหรับ Emergent นี้ถ้าเราเอานะครับให้เรากดรูปหัวใจ เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเจ้าตัว Emergent ตัวนี้ชอบอาหารชนิดไหนนะครับก็
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมแต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม
ninokuni นั่นเองนะก็ผมก็ได้ทำการเล่นมาแล้วนะครับเข้าวันที่สองนะครับก็ได้เริ่มเล่นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของว่าเหรียญเกมนะครับสำหรับเหรียญเกม NFT เนี่ยเอ้ยหลายคนบอกถามกันเข้ามานะครับว่า NFT มาหรือยังก็ยังไม่มานะครับแต่ว่าตอนนี้ฟังก์ชันของ NFT อ่ะก็ได้เข้ามาแล้วนะครับอ่ะเริ่มแรกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็ได้ครับผมในตรงนี้ครับอ่ะเข้ามาตรงสามขีดตรงนี้เนาะพอเข้ามาร้านค้าครับมันจะมีตรงคำว่าตรงนี้ครับแลกโทเค็นครับผมนี่นะพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเหรียญนะครับซึ่งเหรียญที่เอาไว้ใช้แลกนะครับมันก็จะมีอยู่สองเหรียญนะครับอ่ะสองฟังก์ชันเนาะระหว่างเหรียญแรกนะครับก็คือเทอร์ไรนะครับและก็เหรียญสองแอตเทอร์ไรนั่นเองนะที่ใช้ทำการแลกเป็นเหรียญนะครับอ่ะพอชื่อเหรียญจริงนะครับของเกมเนี่ยที่จะไปเชื่อมกับแอป เอ็ม บี เอ็กซ์ Wallet นะครับ เอ็ม บี เอ็กซ์ Wallet เนี่ยก็จะเป็นแค่ใครที่เคยเล่นเกม เอ สาม นะครับแล้วก็เคย earn มาก่อนเนี่ยก็จะมีสำหรับ เอ็ม บี เอ็กซ์ Wallet นะครับถ้าใครยังไม่มีก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับแล้วก็ยืนยันตัวกันให้เรียบร้อยเนาะตรงนี้ก็จะมีคำว่าผูกนะครับข้างล่างเนี่ยผูกบัญชีอ่ะทีนี้เรามาดูครับสองเหรียญเนี่ยมันหากันจากไหนบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้ลองแล้วก็ไปเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการ drop มาด้วยนะเออทีนี้เราจะมาพูดกันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเทอร์ไลท์นะครับที่มัน drop เนาะอันดับแรกครับเดี๋ยวเราไปพูดในส่วนของเหรียญเทอร์ไลท์ก่อนละกันครับอ่ะเหรียญเทอร์ไลท์มันหามาจากไหนบ้างนะครับอ่ะพอถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังเริ่มเล่นหรือว่าอยากหาเหรียญไว้ก่อนนะครับก็ได้นะก็กดเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็เข้าไปแหล่งที่มามันก็จะได้จากกิจกรรมรายวันนั่นเองครับเขาก็จะให้เทอร์ไลท์ให้กับเรามาด้วยแล้วก็ในส่วนของ Chaos Field นะครับอ่ะพอเราเข้าไปใน Chaos Field เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะอ่าเข้าไปทีละอย่างก็แล้วกันนะครับแล้วก็ Emergent ผจญภัยอ่ะทีนี้เราจะพูดในส่วนของโหมดของอ่ะพอเราเข้ามานะครับ Chaos Field เนี่ยก็จะเป็นในแบบเชิงฟาร์มของนั่นเองครับอ่าฟาร์มดันเนาะก็จะเป็นเฉพาะในการฟาร์มเลยก็ว่าได้นะครับนี่ชื่อของมันก็คือจัตุรัสริมทะเลนะครับก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอ่าทำการตีแล้วนะครับเออก็ drop มาจริงนะครับก็ได้ผมลองปล่อยนะประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับก็ตกตกมาประมาณสามสิบก้อนนี่นะมั้ง ถึงมันจะน้อยนะครับ แต่มันก็มีค่านะ มันเอาไปใช้หลายๆอย่างนะครับในเกมเนาะ สิ่งที่มัน drop ต่อมามันก็หลายอย่างครับ มีทั้งคัมภีร์ด้วยนะครับมีทั้งตาธาตุนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก็ได้นะครับว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะ เพื่อนๆหลายคนก็ยังอาจจะยังไม่เคยเข้ามานะครับ พอเราเข้ามาใน map เนี่ย ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ หลังจากนั้นครับเราให้เราเลือกมอนครับผมว่าเอ้ยเราทำอาวุธสายไหนที่มาแรงๆและสามารถจบมอนได้แล้วก็ไปหามอนที่มันชนะทางอะไรแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมทำธาตุไฟแรงๆเนี่ยผมมีเจ้าตัวอ่า Emergent สี่ดาวของธาตุไฟนะครับ ผมก็ไปตีธาตุไม้อะไรแบบนี้ครับอืม ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมเพื่อนๆหลายคนก็มาฟาร์มกันนะครับ มันก็จะมีการ drop นะครับ วิธีการที่จะทำให้มัน drop ดีๆก็ไปเพิ่มอัตราการ drop นะครับ <laughs> ไปเพิ่มอัตราการ drop ก็ได้นะ มียา มีอะไร อันนี้ก็ค่อยไปศึกษากันละกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทีนี้เรามาพูดกันในส่วนของต่อมาละกันครับ ว่าเจ้าตัว Territe เนี่ยมันหามาได้จากไหนก็คือ Emergent ครับ การเข้าไปที่ Emergent ประจนภัยครับ เพื่อนๆจะเห็นเนาะ อ่ะพอเราเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดแล้วกันครับผม พอเราเข้ามาเนี่ยอ่ะก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบอกรางวัลว่าเอ้ยในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเราก็จะมีทอง นี่เห็นไหมมีแร่ Territe นะครับ นี่ มี obsidian นะครับแร่ที่ใช้ทำของเนาะนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเราเข้าไปครับปุ๊บ ต้องบอกกันเลยนะครับว่ายิ่งเราทำบ้านของเราเนี่ย up level สูงขึ้นเท่าไหร่ครับ ตัวนะครับที่จะใช้ในการผจญภัยเนี่ยที่เราจะใช้ เจ้าตัว Emergent ของเราเนี่ยทำการผจญภัยมันก็จะให้ตั๋วมาค่อนข้างเยอะเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับในการที่จะเล่นโหมดนี้ก็คือตัว Emergent ครับของเราต้องเยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าการที่เราจะส่งไปทำภารกิจในแต่ละรอบนะครับ มันก็จะมีเหมืองนะครับ สมมุติว่าเราตีมอนเนี่ยครับมันก็จะเปิด map ให้เราต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มันจะมีตรงแบบประมาณแบบนี้ครับนี่ก็จะมีตัวบ่อขุดอะไรแบบนี้ครับ ถ้ามันมีตัวบ่อขุดอย่างเงี้ยนะ ให้เรากดลบออกไปอย่างนี้ครับ แล้วก็เลือก Emergent นะครับ ตัวของเราที่เรามีเนี่ยไปต่อสู้และมันก็จะทำการขุดนะครับ มันก็จะมีเวลาหรือ cooldown เนี่ยขุดให้กับเรานะครับ เห็นไหมครับ ตอนที่ผมเข้ามาเมื่อกี้นะ ตัวแร่ตัวนี้นะครับ มันก็ drop เข้ามาเพราะว่าเวลาเราเปิด map ต่อไปเรื่อยเนี่ย คือมันจะมีเหมืองใช่ป่ะอ่ะพอมีเหมืองนะครับที่เป็นของ Territe อย่างเงี้ยครับ เราก็ส่ง Emergent ของเรานะครับ เข้าไปขุดนั่นเองครับ แต่สิ่งสำคัญคืออย่างที่ผมบอกครับ Emergent ของเราอะต้องเยอะนะครับ พอมันเยอะถ้าเราอัพตัวเนี่ยเราก็จะยิ่งเปิด map ที่มันกว้างขึ้นครับผม ยิ่งเราเปิด map เนี่ยนี่นะ ให้เรากด map ผจญภัยครับ ยิ่งเราเปิด map ไปเรื่อยๆนะครับที่มันกว้างขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้ทำการขุด Territe เนี่ยเยอะมากขึ้นเท่านั้นครับผม งั้นแสดงว่าเราต้องไปหา Emergent นะครับให้เยอะพอสมควรนะครับ ใครได้แล้วก็อย่าเพิ่งผสมทิ้งนะครับ หรืออ่าย่อยทิ้งแล้วกันนะ <laughs> บางทีเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากมันนะครับสำหรับเจ้าตัว Emergent อ่ะสมมุติว่าผมเห็นเหมืองนี้นะครับ ผมจะลองเข้าไปขุดดูแล้วผมก็จะส่งอ่า Emergent ของผมไปนะครับปุ๊บอ่ะไปนะ ก็มันให้ใส่ได้ถึง ห้า ตัวนะครับ เราจะใส่ สาม ตัวก็ได้อ่ะบางทีเราก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยเราเอาอยู่นะครับอ่ะเราเช็คตรงพลังตัวนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกนะครับอ่ะหนึ่งหมื่นต่อ ห้าพัน อย่างนี้ครับ แต่อย่าลืมนะครับผมว่า ทุกครั้งการเข้าของเราเนี่ยเราต้องมีตั๋วการเข้านะครับอ่า ตั๋วการเข้านะ เดี๋ยวเขาจะให้เราอยู่แล้วครับผมเรื่องตั๋วการเข้า เจ้าตัว Emergent ที่เราส่งไปเมื่อกี้นะครับทำการต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำการขุดให้เรานะครับ เราก็สามารถกดรายละเอียดดูได้นะครับว่าเอ้ยจะเราจะสามารถเก็บเกี่ยวเนี่ยกี่นาทีอะไรแบบนี้ครับผมได้เจ้าตัวแร่ตัวนี้เท่าไหร่แล้วก็รางวัลเพิ่มเติมนะครับที่เราอาจจะได้นะก็คือไข่นั่นเองไข่ตัวนี้ก็คือการไปฟักไข่นะของ Emergent นะครับไม่ใช่แบบการสุ่มอ่ะทีนี้เราเห็นความสำคัญของของมันแล้วนะครับว่าเราจะไปหาเจ้าตัว Territe เนี่ยประมาณไหน ทีนี้เราจะไปทำการนะครับหาเจ้าตัว Emergent นะครับให้ได้เยอะที่สุดหาได้จากไหนบ้างครับป่ะ เริ่มแรกนะครับก็จะหาได้แบบพื้นฐานเลยก็คือการสุ่มนั่นเองครับหรือเพื่อนๆอาจจะอยากเติมนะครับยิ่งเรามีสี่ดาวเยอะเราก็ จะมี Emergent ที่เก่งนะครับแล้วทำให้เรา ไปตี map ที่กว้างขึ้นได้นะครับเออเราก็มีสิทธิ์ได้แร่ที่ค่อนข้างเยอะนะเออเราก็มาสุ่มได้นะครับบางทีเราถ้าเราทำกิจกรรมประจำวันเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีก็ได้นะครับอืมหรือจะใช้เพชรเลยนะถ้าเป็นสายเติมนะครับก็ง่ายนะ <laughs> ถ้าสายเติมนะครับแต่ว่าเราจะพูดในส่วนของสายฟรีแล้วกันครับอ่า ทีนี้ปัญหาได้จากไหนครับทีนี้เรามาตรงคำว่า Emergent ครับ Emergent เนี่ยก็จะมีตรงฟักไข่นะครับนี่การฟักไข่นะเดี๋ยวผมแตกไข่ออกมาก่อนนะครับ อ่ะอุ้ยมีโอกาสสามดาวด้วยนะครับ อ่ะที่เราฟักไข่ออกมาแบบนี้เราก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะครับเราเก็บไว้ทำการผจญภัยได้นะ อ่ะพอเราเข้ามาตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับว่าการฟักไข่เนี่ยอ่าตรงนี้นะครับถ้าเรากดทั้งหมดเนี่ยเราจะสูญเสียทรัพยากรตรงนี้เนาะพึ่งดวงหน่อยนะครับเออเมื่อกี้นะเดี๋ยวเรามาฟักตรงนี้ก็ได้ครับการฟักตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีการแบบล็อกสเปคนะครับอ่ะมีการล็อกสเปคไว้ว่าเอ้ อืมเราอยากได้แบบไหนมากกว่านะครับ ก็คือเหมือนกับการเนี่ยนะเหมือนที่ที่เขาพูดไว้นะครับว่าการอธิษฐานนะครับ เราสามารถอธิษฐานได้สามอย่างนะครับ ในนี้เนาะเราอยากจะได้ธาตุไม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับอ่ะสายป้องกันอย่างเงี้ยนะสายโจมตีอ่ะผมอยากได้สายโจมตีครับผมกับธาตุไม้ก็ได้ อันนี้ก็คือเขาล็อกนี่นะ เราล็อกสเปคสามดาวไว้ก่อนเลยก็ได้ครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ แต่ว่าการล็อกสเปคทุกอย่างนะครับ มันจะสูญเสียดาวตรงนี้ครับค่อนข้างเยอะครับผม นี่ดาวตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราไม่ล็อกสเปคเนี่ยเห็นไหมจำนวนดาวของเราก็คือยี่สิบหรือสิบนะครับเนี่ยถ้าผมติ๊กเข้าไปหนึ่งทีผมก็จะเสียดาวยี่สิบครับอ่าทีนี้ความสำคัญของมันก็คือนะครับในการฟักไข่เนี่ยเราต้องไปหาดาวตรงนี้ครับนี่การหาดาวเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันครับมาปะไปพูดกันเลยก็แล้วกันครับ การหาดาวหาได้จากไหนครับนี่ก็จะมีร้านค้าครับผมที่เราจะไปนะซื้อเอาเลยก็ได้ หรือร้านค้าพเนจรนะครับ ร้านค้าพเนจรเนี่ยก็จะอยู่ในแมปนะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ขายของที่มันเหมือนกันตลอดนะครับอ่ะเขาก็จะสุ่มของมาให้เรานะครับ แล้วก็ให้เราทำการเข้าไปซื้อนั่นเองครับ ได้มาจากไหนอีกบ้างนะครับ ก็คือปล่อย Emergent นะครับนี่นะปล่อย Emergent และดาวได้มาจากไหนอีกก็คือป่า Emergent นั่นเองครับป่า Emergent ก็คืออ่าเป็นเหมือนบ้าน Emergent ของเรานะครับ ที่เราไปทำการปลูกเพาะปลูกตั้งแคมป์อะไรแบบนี้ครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะครับ แล้วก็กิจกรรมรายวันอ่าท้าทายอย่างนี้ครับผมนี่นะ ท้าทายในกิจกรรมแต่ละวันที่เราทำครับผม หรือจะเป็นการนี่นะสนามฝึกแห่งอาณาจักรครับ เราเข้าไปก็ได้นะครับ นี่การ พี วี พี นะครับในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวดาวที่จะเอามาฟักไข่นั่นเองครับ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ตรงนะครับ มันมีโอกาสในการอธิษฐานเฉยๆนะอ่าผมก็ล็อกไว้อย่างนี้ครับปุ๊บอ่าอย่างนี้นะเอออันนี้ไม่มีอะไรที่ผมต้องการเลยในนี้นะ ผมก็ ไม่เป็นไรนะครับ หรือเราจะ refresh ก็ได้ครับ ถ้าทองเราเยอะครับ มันใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ในการ refresh นะ <laughs> เผื่อมันจะติดสามดาวให้กับเรานะครับอ่าเราลองก็ได้นะ มัน refresh ได้วันละห้าครั้งนะครับอ่าตรงนี้ไม่มีอะไรครับผมเห็นไหม ครั้งต่อไป สามหมื่นเลยนะ ไม่เอาครับ เปลือง <laughs> อ่าเอาสองดาวก็ได้ครับ แต่เราจะไม่ล็อกสเปคนะครับ เปลืองดาวนะไอ้นี่เห็นไหมถ้าแสงสามดาวครับล็อกสเปคไว้เลยแล้วกันนี่ ไปครับ เออ ก็ปนี้ครับ เราก็จะรอประมาณ สอง ชั่วโมงครับ รอไข่ฟักนะครับ และอีกตรงหนึ่งนะครับที่เราจะได้ก็คือตรงนี้ครับคำว่าปล่อย Emergent นะครับ ที่เราจะได้ดาวเนาะ ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าเราไม่ได้เอาออกไปประจนภัยครับ ที่จะไปเปิดแมปในการหาแร่นะ เราก็เอามาย่อยได้ครับ นี่การที่เราจะย่อยเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่าตัวนี้ถ้าเราย่อยเนี่ยเราจะได้สองดาวนะแบบนี้นะครับผมนี่นะ แล้วก็รางวัลอัตราที่มันจะสามารถ drop ให้ด้วยก็คือเวลานะครับเนี่ยเป็นตัวที่จะใช้ทำการนะครับลดระยะเวลาฟักไข่นั่นเองครับ สมมุติว่าผมจะกดตัวที่แบบอืมหนักๆหน่อยนะนี่เห็นไหมเนี่ยตัวที่ผมอัพมาแล้วนะครับมันก็จะได้เยอะนะอ่าก็เก้าสิบหกดาวเลยนะครับก็ได้ไข่มาด้วยนี่เห็นไหมก็ได้ของที่อัพมาด้วยนะครับถ้าผมปล่อยตัวนี้ก็แนะนำว่าช่วงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำก็แล้วกันครับผมเอาเก็บไว้ อ่าอัพตัวเพื่อที่จะไปทำการผจญภัยหาบ่อแร่นะครับ <laughs> ดีกว่าเนาะเออโอเคครับผมต่อมาก็คือป่า Emergent มาเดี๋ยวเราเข้าไปเลยแล้วกันครับเข้ามาแล้วก็หว่านเมล็ดครับผมนี่นะ ปึ๊บมา ยังไง <laughs> เกมมันน่าสนใจนะเออมีอะไรให้ทำเยอะครับนี่นะรดน้ำปลูกผักก็ด้วยสมจริงเกินนะ โอเค ทีนี้ครับเราอยากปรับแต่งนะครับนี่นะเราก็กดปรับแต่งตรงนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็ไปเลือกของที่เรามีครับแล้วก็มาจัดวางสวนของเราก็ได้ครับในส่วน Emergent ของเราเนาะอ่าก็ทำไว้ครับผมนี่ตรงนี้ของที่มันจะได้ประโยชน์นะครับในการหา Emergent ในการผจญภัยของเราเนาะในแต่ละอย่างนะครับการล่าดาวเนาะถ้าเราทำแล้วเราก็จะล่าดาวได้ครับยิ่งดาวเราเยอะเนี่ยเราก็จะมี ดาวไว้ทำการอธิษฐานนะครับให้ได้สามดาวด้วยนะครับผม ให้เรากดที่แผนที่ครับตรงรูปโลกตรงนี้ครับแล้วก็ทำการวาร์ปมาที่ World Map ครับและให้เราเลือก map ที่เราอยู่สูงที่สุดครับอ่าถ้าผมอยู่เวลสามสิบเก้าเนี่ยยังไม่เปิด ป่าของเวลสี่สิบนะอ่าผมก็จะได้มาอยู่ที่ป่าโมเอลก็พอนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปให้เพื่อนดูกันแล้วกันครับผมอ่าวาร์ปไปสักมอนหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวขอสักที่นะถ้าสมมุติว่าผมวาร์ปตรงนี้นะครับกดย้ายไปเลยแล้วกัน มาแล้วทีนี้ครับวิธีการหาเจ้าตัว Emergent นะครับเพื่อที่จะทำการจับเนี่ยอันดับแรกเพื่อนๆต้องเตรียมทรัพยากรก็คืออาหารสัตว์เลี้ยงครับผมอืมอาหารเจ้าตัวอ่า Emergent เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับเริ่มแรกเนี่ยให้เราวิ่งหาตัวนี้ครับผีเสื้อมายาครับนี่นะพอเราวิ่งหาผีเสื้อมายาครับมันจะมีรูปมือขึ้นครับผม ปึ๊บอ่าไปใกล้ๆครับนี่รูปมือขึ้นนะเราก็กดครับผมปึ๊บ แล้วก็จะทำการนี่เป่าขลุ่ยครับผมเพื่อเรียกนี่ Emergent ออกมาเห็นไหม Emergent ตัวนี้ครับผมอ่าก็จะเป็นหนึ่งดาวอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีแบบประมาณว่าหนึ่งนาทีให้กับเราครับตัดสินใจว่าเราจะเอาหรือเปล่าสำหรับ Emergent นี้ถ้าเราเอานะครับให้เรากดรูปหัวใจเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเจ้าตัว Emergent ตัวนี้ชอบอาหารชนิดไหนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เนาะอาหารตัวนี้หามาได้จากไหนเราก็เช็คได้ตรงนี้ครับก็จะมีร้านค้า แม่ค้าพเนจรนะครับนี่นะ หมอเสี่ยงโชคนะครับเราไล่ไปเลยก็ได้ครับว่ามันหามาจากไหนก็คือกล่องสมบัติกล่องสมบัติเนี่ยก็ที่เราเห็นนะครับอันนี้ผมไม่เอานะอ่า ถ้าเป็นสองดาวเนี่ยผมที่ผมอ่าจับมานะครับในด่านนี้มันก็จะมีแค่หนึ่งดาวนะครับเออสองดาวไม่ค่อยมีครับ ถ้าสองดาวน่าจะเป็นแมปเวลสี่สิบนะที่ผมเห็นเห็นนะครับก็ให้เราวิ่งไปตรงนี้ก็ได้ครับ วิธีการหาอาหารก็ ให้เราวิ่งดูตรง map ครับแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะที่ไหนมีกล่องสมบัติครับก็ให้เราจำ map นั้นไว้ครับผมว่ากล่องสมบัติมันจะชอบ drop อยู่ตรงนี้ก็ไปทำการเปิดกล่องตลอดเวลาอย่างนี้ครับถ้าเรายิ่งเปิดกล่องบ่อยๆเห็นไหมนี่นี่นี่ถ้าเราเปิดกล่องบ่อยๆเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ได้อาหารเยอะครับแล้วก็ emergent ของเราก็จะเยอะด้วยยิ่งเราไป map สูงๆเนี่ย emergent ของเรามันก็จะอันนี้นะ เออ emergent เราเยอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะผ่าน map แล้วก็ไปขุดแร่ Therite นะครับได้ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันครับนี่ เห็นไหมพอเปิดมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเห็นไหมก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับค่อนข้างดีโอเคทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเหรียญอีกเหรียญหนึ่งครับก็คือ Aetheryte นั่นเองครับมาเดี๋ยวเราเข้ามา เหรียญ Aetheryte เราสามารถเข้าไปดูตรงอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับแลกเหรียญตรงนี้นะมันจะเป็นร้านค้า Aetheryte โดยเฉพาะครับก็จะเป็นเหมือนกับระบบเผาเหรียญนะอ่ามีนี่ครับสี่ดาวด้วยครับโอ้โหอะไรครับนี่อ่ะ แต่มันค่อนข้างแพงนะมันใช้แร่ <laughs> เจ็ดหมื่นนะครับของของก็ถือว่าโคตรแพงนะอืมเป็นของโคตรแพงครับแต่เราจะไม่ ถ้าเราเป็นสาย earn นะครับเราก็จะไม่เผาเหรียญนะครับในฟังก์ชันเนาะเราก็จะไปหาเหรียญดีกว่านะว่ามันหามาจากไหนบ้างนะครับ อ่าสำหรับเหรียญ อ่า Aetheryte นะครับต้องขอพูดก่อนมันเป็นคล้ายๆเหรียญ พี วี พี เลยก็ได้ครับอ่ะผมขอพูดอย่างนี้ก็เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่จะหามาก็คือการที่เราต้องไปสู้นะครับไปสู้ พี วี พี ครับทำตัวเราถึงจะได้เหรียญ Aetheryte มาครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยครับอันดับแรกเราเข้าไปที่ลานต่อสู้หุบเขาลาวาครับผมนี่มันก็คือการจัดปาร์ตี้นะครับเหมือนกับ พี วี พี แบบปาร์ตี้ครับผมอ่าแต่จะเริ่มขึ้นอีกสองวันนะครับนี่นะเกมเพิ่งเริ่มนะครับถ้ามีอีกสองวันเนี่ยเราก็ไปตีกันก็ได้นะครับนี่นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบยังไม่เปิดนะครับถ้าเราจะเช็ครางวัลนะครับผมนี่นะก็จะมีรางวัลอันดับนะครับรางวัลลีกอ่าเราเข้าไปดูรางวัลอันดับก็ได้ครับผม เออนี่นี่นี่อันดับหนึ่งนะครับผมก็จะได้หนึ่งแสน Aetheryte นะครับลำดับสองอุ้ยสี่หมื่นสามนะ โอ้โหผมว่าการหาเหรียญ Aetheryte เนี่ยมันจะมันนะครับมันจะมันกับสำหรับสายเติมนะ <laughs> เติมเพื่อเอาเหรียญนะครับจะได้ช่วงอันดับสูง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเริ่มได้แร่ของ Aetheryte ครับ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะไล่มาตามเปอร์เซ็นต์นะครับ อันดับ top ร้อยนะเออ top ร้อยถึงหาสามสิบเอ็ดเนี่ยก็ได้ สองหมื่น นะครับอันนี้น่าสนใจนะจะทำให้ราคาเหรียญเนี่ย ช่วงแรกอาจจะไม่ดิ่งครับช่วงแรกราคาเหรียญอาจจะพุ่งก็ได้นะตรงนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำตัวนะครับอาจจะทำตัวจะเติมแร่เข้ามาครับเพื่อที่จะเอามาซื้อแพ็คทำตัวนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปต่อสู้เพื่อที่จะได้ชิงอันดับซีซั่นได้นั่นเองครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เผาผลาญนะครับเหรียญทำให้รักษาราคาเหรียญได้ แต่ว่าถ้ารางวัลถ้าเราดูตรงคำว่ารางวัลของอันดับนะครับ ได้เยอะไหมอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าอัตราแรกนะครับยังไม่ออกนะอ่าแต่ว่าอันดับหนึ่งได้หนึ่งแสนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ <laughs> อันดับซีซั่นนะครับอ่าก็คล้ายๆกันนะครับผมเราสามารถมาเช็คได้ เดี๋ยวอีกสองวันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับว่าเอ๊ะมัน จะยังไงนะครับสำหรับรางวัลนี้เนาะโอเคทีนี้เรา